สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังวัวงามมื้อนี้บ้านสมหวังวัวงามพาพี่พาน้องมาเราชมวัวงามตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร มื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันอังคารที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้องมื้อนี้แดดแต่เช้าพี่น้องแต่ว่ากลางคืนหนาวที่พี่น้องนะครับผมก็ให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวัง Channel รักษาเนื้อรักษาตัวพี่น้องเพราะอุณหภูมิมันเปลี่ยนแปลงระหว่างกลางเว้นกลางคืนนะพี่น้องเนาะก็รักษาสุขภาพทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม บ้านสว่างงัวงามสิพาพี่พาน้องรอชมงัว งามๆนะครับเป็นลายโตนะครับผมขอบคุณสอบถามรายละเอียดแล้วก็เปิดราคาให้พี่น้องขออนุญาตครับผม มาเบิ่งพี่น้องครับผม
ขอซ้ำนั่น เจ้าบาทเจ้าบาทไม่รู้ ขอเท่าไหร่ถังไปขอเท่าไหร่เมื่อลูกหลายลูกประพันธ์ขอเสีย
เป็นบรรยากาศต่อรองพี่น้องบรรยากาศการต่อรอง
บ่บ่กระเจียวเขาบ่บ่ก็แล้ว ฮะ ขายบ่ขายจะลูกกับเมียตัวกูแต่ว่าขอเบี้ยคนนึงได้เด้อ ให้น้องกินแน่สั่ง โอ้ย
มาแล้วบ่มาแล้วบ่
ยังยังบ่
บ่ยังบ่ทันหมานห้อยสังบ้านกระไดใหญ่ เพิ่นกำลังต่อรองกัน ง่วงงามพี่น้องมีแต่ง่วงงามพี่ทางนี้พี่น้องง่วงงามหลายนะครับผมเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายคึกคักเด้อพี่น้องมื้อนี้งัวคึกคักแห้งพี่น้องนะครับผมบรรยากาศนะครับผมแห้งหลาย แม่สาวบ่ครับนี่
แม่สาวทับแล้วครับ
ทายแล้วบ่
ทับแล้ว
โอ้ทับแล้วแม่สาวทับแล้ว
หาเดือนลูกเดือน
ห้าเดือนแล้ว
ครับบักสติงเล่ลูกทับบักสติง
โอ้สติงเล่สองศูนย์หนึ่งเนาะ
ครับ
พอบักใหญ่สติงเล่พอนอกพี่น้องทับแล้ว สีออกกับไรสีนวลๆพี่น้องมาจากไสครับ
เจ้ามาหา
มหาชนะชัยเฮาเนาะโอ้ยตะหนอกตั้งตรงขาหน้าตะหนอกงามเลยพี่น้องแม่สาวนี่ตะหนอกงามเป็นแม่สาวทับกับสติงเล่แล้วพี่น้องเบิ่งท้ายเพิ่น ท้ายเพิ่นสูงร้อยสี่สิบได้ความสูงเพิ่นพี่น้องนี่เบิ่งเครื่องเพิ่นดำหางเพิ่นเบิ่งพี่น้องเบิ่งเอาใส่สติงเล่สองศูนย์หนึ่งไว้นะครับผมอ่ะเบิ่งรายละเอียดพี่น้องเบิ่งรายละเอียดเอาอาจจะบ่ได้ครบปานใดอ่ะสีออกกับไรสีนวลๆนะพี่น้อง นี่มาฟังราคานะเพิ่นราคาเท่าไหร่พอ
ห้องสามหา
สามสิบห้าเนี่ย
ต่อได้
ท้องแล้วสามสิบห้าต่อได้เพิ่นว่า
เออ
สามสิบห้าได้แม่สาวท้องแรกเพิ่นว่า
เออแม่
เนาะใส่สติงเล่ใส่พอดังพร้อมพี่น้อง
จริงเลย
โอ้พี่น้องสามสิบห้าราคาต่อรองได้อีก
ต่อกันได้
ฝากเบอร์โทรหนะครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์สี่เจ็ด
ศูนย์สี่เจ็ด
เก้าแปด
เก้าแปด
ศูนย์สอง
ศูนย์สองห้อยเพิ่นมาจากมหาชนะชัยเนาะหรือยังก่อนล่ะ
มหาเจ
มหาชนะชัยยโสธรเฮาพี่น้องสามสิบห้าท้องแล้วสติงเล่สองศูนย์หนึ่งอ้าวขอบคุณหลายๆมันครับผม สวัสดีครับขออนุญาต สองแม่สาวบ่โอ้ตัวนี้แม่สาวบ่ครับ สองตัวท้องแล้วบ่ครับตัวนี้ ตัวนี้ท้องตัวนี้ท้องว่าง
ตัวนี้เขาก็เขาก็เครื่องในสิบห้ามือ
โอ้
นี่เดือนหนึ่งครับแปดมือ
โอ้ ใส่พอได้ไว้เนี่ยหรือทับตัว
ครับพอดีอยู่แต่ว่าบัดไฟใหม่ป่า
โอ
ไฟให้ม่ฮอดเถียงหน้าเอาใบไว้เถียงหน้า
โอ้ลืมพอ
เออเขาจุดไปข้าจุดไป
ใบ โอ้ ละมาใบใบใบเพิ่นโอ้ยเสียดายเนาะ
ไม่ใบบัดไม่ฮอดเถียงฮอดหยังคนน่ะ
โอ้ยแต่เสียดาย
งวกเวลาบัดขาดแล่นหนีก็
โอ้ เกิดอุบัติเหตุไฟไหม้
แต่ว่าได้ว่าว่าขาย้
โอ บอกครับบ่มีใบมีหลอดแต่ว่ารับประกันว่าพอดัง
เออตัวนี้
พอใบหลอดเพิ่นเพิ่นนี่
เออตัวนี้ ผ่านแล้ว
โอ้ผ่านรอบแล้ว
ตัวนี้ยังไม่ยังไม่ได้ผ่านนี่เออ
บ่ทันได้ผ่านพึ่งพึ่งผสมพึ่งทับมาเปิดไร่ละเท่าไหร่บัดนี้
ไล่ละสามหมื่นเอ็ด
สามหมื่นเอ็ด
เออ
โอ้ยพี่น้องต้นโต
แล้วตัวนี้ มันมันจิตต่อหาสองเดือนแล้ว
โอ้ครับผมไร่ละสามหมื่นเอ็ดพี่น้องตัวบักใหญ่
แต่ตัวนี้ยังไม่ทันได้ผ่าน
งามสีดี สีดีต้นโตดีเนื้อหนังดีพี่น้องเบิ่ง สูงร้อยสามสิบห้าได้แม่ดีท้องดีหนังดีพี่น้องน้ำไตกระชับดีพี่น้องเบิ่งหาง นะครับผม เครื่องดำทั้งสองตัวนั้นสูงกว่าร้อยสี่สิบได้ความสูงนี่เครื่องดำพี่น้องไร่ละสามสิบเอ็ดเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเบิ่งนะครับผมต้นโตเพิ่น สูงเด้พี่น้องตัวนี้ เบิ่งเอาน้ำไตดีสีดีพี่น้อง ท้องแล้วใส่พ่อดังไว้
ว่านั่นแหละว่าพี่น้องอะไรนะ
โอ้บ่ครับ
ว่าว่าขายให้เพื่อนนั่นแหละ
โอ้
เออ
อ่ะฝากเบอร์โทรเลย
ถ้าฝากเมื่อทุกรับเรา
ถ้า อ่ะถ้ามีผู้สนใจ
เออหาไม่พูดเลย
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์เจ็ดสอง
ศูนย์เจ็ดสอง
ห้าแปดเก้าเจ็ด
ห้าแปดเก้าเจ็ดพี่น้องไล่ละสามสิบโอ้ยพอต่อรองพี่น้องงามงามทั้งสองตัวเอาขอบคุณหลายๆมันครับผมอ่าอย่างต่อพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง แม่สาวนี่ก็งามพี่น้องเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่ มาคือไล่ดีแต่เสือเสือนะครับผมเสือหน่อยนะครับผม เบิ่งบรรยากาศ ย่างมาส้นพี่น้องว่าผู้ใดน้อนี่เนาะโอ้ยตื่น ขออนุญาตถ่ายถ้ำครับผมแม่สาวหน่อยเนาะ แม่สาวหน่อยเปิดเท่าไหร่ครับซ้ำนี่
เจ็ดสามหมื่นกว่า
สามเท่าไหร่คือสามสามสิบหกเพิ่นเปิดไว้สามสิบหกพี่น้องสามสิบหกแม่สาวหน่อยต้นโตหน้าตาเบิ่งเอาพี่น้องสูงร้อยสามสิบห้าได้ความสูงเพิ่นน้ำไตดีนี่หน้าตาเพิ่นพี่น้อง นะครับผมเป็นบามันลูกผสมเลยพี่น้องเบิ่งเฟืองเบิ่งหาง สีสันดีหนังดีพี่น้องน้ำไตงาม หนังย่นย่นลูกพ่อดังผมว่า ลูกพ่อใดฮึ ลูกบ่จากบ่แต่ว่าลูกพ่อดังผมว่าเบิ่งต้นโตเพิ่นแล้วนะครับผมสีสันเพิ่นแล้ว เป็นลูกพ่อหลอดพ่อดังอยู่เปิดสามสิบหกเนาะโอ้ราคาพอฟังต่อรองได้อีกมาจากไสฮึ
จอเนี่ยสว่างกัน
โอ้บ้านเชียงหวางสว่างเชียงหวางเฮานี่นะครับผมบ้านสนามเลยบ้านสว่างเชียงหวางติดกันก็ติดกับสนามนำอ่ะฝากเบอร์โทรหน่อยครับ
บ่ถือหรอก
โอ้บ่ บ่ถือจักเสียเอาบ่เป็นหยังถ้าผู้ผู้สนใจมาบ้านเชียงหวางสิว่าห้อยหยัง พ่อพาดบ้านเชียงหวางเลยพี่น้องสามสิบหกเพิ่นเปิดไว้มันโตงามเสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทรนะครับผมต้นโตงามดีนะครับผมพอสื่อพอต่อรองกันนะครับผม อ่ะนี่คือ แม่ลูกงามงามสิขออนุญาตเพิ่นถ่ายทำ งามดีโตบักใหญ่ สวัสดีครับขออนุญาตแม่นแม่ลูกกันบ่
ครับผม ว่าครับ
บ่บ่คนละโตอันนี้แม่สาวหน่อยเนาะ
ว่าเราตัว แม่สาวน้อย
สีมาขายกันเถอะเนาะ แม่สาวน้อยเปิดเท่าไหร่ครับ
สามหกครับ
โอ้ยโอ้ยเบิ่งพี่น้องต้นโตหนังหนาซาใหญ่น้ำไตงามหน้าตา สีสันดีเด้พี่น้องหนังหนาดีสามสิบหกเพิ่นเปิดแม่ใหญ่ล่ะ
แม่ใหญ่เปิดสี่หมื่น
สี่หมื่นท้องแล้วบ่ครับแม่ใหญ่
ยังยังครับ
ยังอยู่บ่เบิ่งแม่บักใหญ่พี่น้องท้องว่างอยู่โอ้ยพี่น้องสี่หมื่นเพิ่นเปิดไว้
ว่างว่าง
ใหญ่ยาวสูงร้อยห้าสิบได้ความสูงเพิ่นนะครับแต่ว่าเป็นสายหูกระทบแน่พี่น้อง สามหกสี่หมื่นเพิ่นเปิดไว้สองตัวสองหมื่นอ้าสองตัวสองสาย นะครับผม งามดี อ่ะ ฝากเบอร์โทรนะครับมีผู้สนใจครับ
ตัวนั่นเหรอ
เอาฝากเบอร์โทร
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์เจ็ดศูนย์
ศูนย์เจ็ดศูนย์
สี่แปดหกเก้า
สี่แปดหกเก้าสามสิบหกกับสี่สิบสองตัวอ่ะขอบคุณหลายๆมานครับผม
ผมมาแล้วเนี่ย
ขออนุญาตครับ
เดี๋ยวผมมาแล้ว
มาเบิ่งแม่สาวหน่อยตัวนี้พี่น้อง โอ้ทางนี้งัวงามพี่น้อง ต้นโตดีขออนุญาตเป็นไทยครับ ขออนุญาตครับ แม่สาวหน่อยเนาะ ลูกพ่อใดนี่ครับ
มันมีเอกสารนะครับ
โอ้ว่ามีเอกสารเนาะแต่ว่าลูกพ่อดังนะพี่น้องเบิ่งต้นโตหน้าตาแข้งขางามพี่น้องสูงร้อยสามสิบได้ความสูงเพิ่นเบิ่งหางร้อยสามสิบห้าความสูงเพิ่นพี่น้องเบิ่งเครื่องเพิ่นหางเพิ่น แม่สาวหน่อยเอาไปเป็นแม่คอกแม่ค่ายได้พี่น้อง นะครับผมเบิ่งพี่น้องเบิ่ง เปิด
สามสิบเจ็ดครับ
สามสิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเบิ่งหน้าตาเพิ่นงามอยู่พี่น้องสามสิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้ อ่ะฝากเบอร์โทรหน่อยครับมัน
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์สองศูนย์หนึ่ง
ศูนย์สองศูนย์หนึ่งห้อยอย่างนี้
อุดมเมืองศรี
ห้อยอุดมเมืองเสลภูมิพี่น้องเพิ่นเปิดสามสิบเจ็ดเมียสาวหน่อยงาม ต้นโตดีอยู่ งามของเพิ่นนะครับผม อ่ะผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้อ่ะขอบคุณหลายๆมันครับผม งานต่อพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวกำลังเข้ามาพี่น้องกำลังเข้ามาก็มีนะครับผม เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย <laughs>
ไปได้ยังวะ บ้านตัวนี้นะ
เบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย
มันท่วมนี้ขึ้นครับ ไม่ทราบเบา ท่วมนี้ขึ้น
แม่ลูกกันบ่
แม่ลูกครับ
โอ้แม่ลูกกันแม่บักใหญ่สีแดงจึงคืง แม่หนังหนาซาใหญ่เนาะสายเลือดสูงเบิ่งน้ำไตเพิ่นพี่น้องน้ำไตงามงามขออนุญาตเด้อแม่สูงร้อยสี่สิบได้ความสูงเพิ่นเนาะเบิ่งถ่ายเพิ่นเครื่องดำดีหางยาวพี่น้องหางเกือบลากดินพี่น้อง ก็เป็นลูกผู้เนาะ
ลูกกูครับ
ลูกผู้เบิ่งลูกเบิ่งลูกเพิ่นพี่น้องลูกพ่อใดคือ ลูกพริกแดงพี่น้องโอ้ยลูกชายเพิ่นพี่น้องหนังหนาซาใหญ่ ลูกชายงามพี่น้องให้ลูกดีใจลูกดี นี่ต้นโตลูกเพิ่นพี่น้องลูกชายเพิ่นนะครับผมใหญ่แล้วแม่เพิ่นท้องอยู่บ่
แม่มันพ่วงขึ้น
โอ้แม่เพิ่นท้องขึ้น
นี่มันขึ้นอะไร
แม่เพิ่นกำลังเป็นสัตว์เอาไปใส่พอดังๆเอา
แม่นไป
นี่ลูกพริกแดง
ตัวไหนไป
มักตัวใดเอาไปทับเอาเพิ่นว่าแม่เพิ่นใหญ่จ่ายลูกงามนี่จ่ายลูกลูกผู้แล้วต่อไปลูกแม่เพิ่นว่า
ในลูกสองตัวตัว
สลับกัน
ตัวหนึ่งเพิ่นเอาไว้เฮียนตัวเมีย
โอ้
เพิ่นบ่ให้
นั่นเห็นบ่สลับกันเห็นบ่
งัวพ่อใหญ่อยู่บ้าน้
โอ แม่ลูก ลูกผู้เปิดเท่าไหร่ก่อน
เปิดไปหกหมื่นเจ็ด
หกสิบเจ็ดลูกใหญ่เด้พี่น้องบนลูกน้อยเอาลูกไปต่อนี่ก็ได้เลยเนาะพอมันงามนะครับหกสิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้แม่ลูกแม่พร้อมผสมแล้วเอาไปใส่พอดังๆแล้วพี่น้องเอ้าฝากเบอร์โทรนี่บัด
แม่นครับ แม่นครับนี่มันถืออยู่ ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สี่เจ็ดสี่ศูนย์
สี่เจ็ดสี่ศูนย์
เจ็ดแปดสอง
เจ็ดแปดสองห้อย
พอดีชาวันบัก
พอเดชาบ้านบากแน่พอเดชานี่ตัวใดต้องง่วมงามมาแต่ละครั้งพอเดชาบ้านสนามนี่ได้พี่น้องเพิ่นจูงเอาเพิ่นบ่เคยใส่รถเพิ่นว่า <laughs> จูงมาด้วยอ้าวขอบคุณหลายๆหมาเด้อ
ครับครับ
แม่บักใหญ่ หกสิบเจ็ด ลูกก็งามพี่น้องลูกพริกแดงอุ้ยสุดยอดสุดยอดแม่เอาไปใส่พอดังๆสุดยอดเลยเป็นใจลูกงามเนาะอ้าวขอบคุณ
แม่ลูกมันเนี่ยตัวงามตัว้ตัวตัวพี่ตัวนี้อยู่บ้านเฮียงาม
โอ โอ้
นี่อยู่บ้าน
มันงามอยู่มันงามอยู่
เล่าเล่าว่า เล่าจงไว้
โอ้จงไว้เป็นแนว
อันนี้ แม่พัน
เออเป็นเห็ดแม่พันธุ์งามเอาขอบคุณหลายๆมันครับผม ห้อยเดชาบ้านบางเพิ่นได้มามื้อนี้หกสิบเจ็ด สองตัวได้พี่น้องงามนะครับผม
เพราะนั้น เลยไปหาหมู
สวัสดีครับขออนุญาต
ไฟบ่เห็นลูกมันไฟอยู่
ขออนุญาตเด้ออัน
ครับ
ท้องบ่ตัวนี้
บ่แล้วเนี่ยยังแม่มันลูกมันตาบุญญาติเอา
เพิ่นแยกลูก
พาเขาเจ้าไปเบิ่ง
แยกลูกไปบ่
ผมแยกไปว่าหั่นล่ะแต่ว่าแม่มันมันสิเข้าสี่เดือนแล้ว
โอ้ โอ้มาแล้วท้องแล้วเด้อพี่น้องใส่พอได้ไหม
ม่านครับ ต้องบักสามหนึ่งครับ
โอ้เชฟสามหนึ่งพี่น้องเพิ่นท้องแล้วเชฟสามหนึ่งเพิ่นแยกลูกไปไหมไหม
ขายไปมันสี่ไว้ศูนย์เก้าหก
โอ้
พาแล้วนำไปเบิ่งอยู่ก็ค่อย
โอ้เพิ่งขายลูกมันไป
ขายน้ำสี่หมื่นเก้า
โอ้
ค่อยหกหมื่นสองเราบ่ขายแบบ
ลูกมัน โอ้ยบางพี่น้อง แม่เพิ่นใส่เคฟสามหนึ่งแล้ว
มันผู้เสียลูกมันน่ะบ่ไม่ดัง
โอ้ งามดี
เป็นลูกเก่ง
ให้ลูกเก่งเนาะ
ลูกมันเก่งเออ
เบิ่งแม่เพิ่นสิให้ลูกเก่งคนประกันพร้อม
ประกันมันนี่นั่นแพทย์กระจกเลย
โอ้ประกันมัน
กันบ่มันผมเสียกันกันมันเนี่ยผู้ซื้อเสีย
โอ้ ผู้ชื่อเสียโอเค
เออตำราผมก็ย่าน
นี่คือ อืม
ประกัน
เคฟสามหนึ่งแล้วเบอร์เท่าไหร่บัด
ครับผม เปิดไว้สามหาครับ
ไหว
ใช้จะจอดจะถึง
โอ้ยสามสิบห้ามันเปิดไว้พี่น้อง
ประกันตัวแนว
ประกันการจ่ายลูกพร้อมงามเปิดว่า
ประกันให้ลูกงามพร้อมไปเบิ่งลูกมันเดี๋ยวนี้ก็ได้เยอะน้ำตั้งแล้วถูกอยู่
โอ เค อ้าวฝากเบอร์โทรนี่บัด
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เก้าหกหนึ่ง
เก้าหกหนึ่ง
แปดสี่หนึ่งเก้า
แปดสี่หนึ่งเก้าสามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่นี่จันเจ้า
ครับผมจันเจ้าครับ สามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นหาเพิ่นเปิดไว้ต่อรองได้อีกคุณนะอ้าวขอบคุณหลายๆมานครับผม
ต่อรองไหนครับ นี่ ครับผมสวัสดีครับ
จันเจ้าเจ้าเก่าครับผมขอบคุณหลายๆครับผมอย่างนี้ นี่คือบรรยากาศพี่น้องคึกคักได้มื้อนี้ ตลาดบ้านเชียงหวางคึกคักแห้งพี่น้อง คึกคักอีหลี นะครับของการซื้อการขายงัวควายมื้อนี้โอ้ยเบิ่งแม่นี่การจ่ายลูกเพิ่นเปื้อยแต่ว่าลูกผู้พี่น้อง งามดีแม่บักใหญ่พี่น้องป๊าดโธ่ ขออนุญาต แม่บักใหญ่ลูกลูกชายเนาะ ลูกชายผู้ใด
เดี๋ยวยักมือจัก
แปดมือครับ
สิบแปดมือแล้ว เอ้ยแม่เพิ่นพี่น้องสูงใหญ่สายหูตัวนี้ใส่บามันไว้เนาะ
แม่นครับ
พ่อใดคือ
พออีกอย่างเลือดลอยครับ
เลือดลอยบามันเลือดลอย
ลอยอยู่ฟัง
โอ้นี่เลือดลอยลูกชายเพิ่นพี่น้องเสียดายเป็นบ่บ่แม่นลูกแม่แต่ว่าแม่เพิ่นใหญ่งามยาวดีเปิดเท่าไหร่ลูก
สามสามครับ
เอ้าห้าสิบสาม สองตัวพี่น้องห้าสิบสามแต่ว่าแม่เพิ่นใหญ่ ใหญ่งามนี่ลูกชายเพิ่นส่วนแต่ได้สิบเจ็ด สิบแปดมื้อเพิ่นว่า ลูกชายเพิ่นแม่ใหญ่สูงร้อยหกสิบได้ความสูงเพิ่นเบิ่งแต่ว่าสายหูกระทบพี่น้องสายหูกระทบแน่แต่ว่าลูกใส่บามันไว้งามอยู่ นะครับผม ราคาพ่อต่อรองพี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ เอาฝากเบอร์โทรลูกบัด
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามแปดสาม
สามแปดสาม
สองเก้าศูนย์หก
สองเก้าศูนย์หก แม่นบ่
ครับ
ถึงแล้วเนาะเปิดไว้
ห้าหมื่น
ห้าสิบสามเพิ่นเปิดไว้สองตัวห้าสิบสามพี่น้องแม่ลูกลูกผู้แต่ว่าลูกงามพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆมันครับผม อันยังต่อพี่น้อง อันนี้แม่ลูกลูกแม่ลูกงามพี่น้อง ขออนุญาตครับ แม่ลูกลูกแม่เนาะ ลูกเพิ่นคือแดงดีแท้ เนาะแดงจึงคือพี่น้องนี่แม่เพิ่นสีออกแบบ ตาลสุก สีสนิมแน่มุมๆบดๆแต่ว่าลูกชายลูกสาวเพิ่นพี่น้องเบ้ย แดงจึงคืงพุ่นน่ะ แดงเบิดซุหม่องพี่น้องงามต้นโตดี หนังดีเนาะลูกสาวเพิ่นเนาะงามดีพี่น้องเปิดเท่าไหร่แม่ลูกนี่
หกหมื่นห้า
หกสิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องนี่แม่เพิ่นเนี่ยพี่น้องแม่ใหญ่สูงร้อยห้าสิบได้ความสูงเพิ่นแต่ว่าลูกสีแดงคักพี่น้องจัดจัดจ้านสีสันต้นโตเนื้อหนังดี ข้อต่อรองเนาะโอ้ยอ่ะฝากเบอร์โทรหนะครับ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สองศูนย์สี่
สองศูนย์สี่
สองเจ็ดแปดแปด
สองเจ็ดแปดแปดแม่ลูกลูกแม่งามงามผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นได้พี่น้องเอาขอบคุณหลายๆมันครับผมงามอยู่พี่น้องนี่ต้นโตเพิ่นงามดี งามเครื่องดำดีที่พี่น้องหางยาวนะครับอ่ะ ย่างต่อพี่น้องดีกรถดีกรถ เอาเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเบิ่งบรรยากาศ ไปไป
ขายกัน
ขออนุญาตลูก
ครับผมได้พ่อได้ได้ได้
แม่สาวหน่อย สีแดงจัดจ้านสีแดงงามครับ
เดี๋ยวถ่ายคลิปนี้กันเด้อตา
ต้นโตดี อ่าเบิ่งคลิปน้ำใต้
เจ้าบัวครับ
ต้นโตดี ลูกสาวผู้ใดน้อนี่งามดีต้นโตดีครับ นะครับเนื้อหนังดีโอ้ยเนาะ เปิดเท่าไหร่
เจ้า
เท่าไหร่ก่อน เปิดเท่าไหร่ก็ลูก
เจ้าเจ็ดห้าร้อย
เศร้าเจ็ดหาร้อยพี่น้องเศร้าเจ็ดหาร้อย แดงจึงคืง
เอาลงมาเลย
หูดี ต้นโตดีงามงามมาเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องเครื่องดำเครื่องดำหางยาวงามพี่น้องเครื่องดำดีเนาะต้นโตดีแม่สาวหน่อยๆสองเจ็ดหาร้อยเพิ่นเปิดไว้พี่น้องต้นโตดี อ้าวฝากเบอร์โทรในลูกบ้านนี้
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามเจ็ดห้า
สามเจ็ดห้า
สามศูนย์เจ็ดแปดครับ
สามศูนย์เจ็ดแปดยี่สิบเจ็ดห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับผู้ใดห้อยยังก่อน
ห้อยฟอร์มเสรภูมิครับ
เสรภูมิห้อยฟอร์มเสรภูมิพี่น้องอ้าวขอบคุณหลายๆมาครับผม อย่างต่อพี่น้อง
เออนั่นล่ะคอยทากินเบียร์เจ้าอยู่นี่
มาเบิ่งงัวเป็นบ้านพี่น้องงัวเป็นบ้าน เบิ่งซาโลเล่ซาโลเล่กินลูกกินนมพี่น้อง ขออนุญาตลูก สายซาโลเล่เนาะ
ครับ
เอ้ยลูกชายเพิ่นคือ
ของเนี่ยสองเดือนมามันหมู
<laughs> พี่น้องหมูหน่อยได้ดิบ่แม่นงัวดอกนี่หมู งามงามพี่น้องลูกชายเพิ่นงามงามเบิ่งพี่น้อง งามดีนี่แม่เพิ่นพี่น้องสายซาโลเล่งามแม่เพิ่นนี่เพิ่น มันสิไปกินนมเขาพี่น้องเขาส้นซะเนาะเนี่ยเบิ่งพี่น้องนี่ลูกชายตัวนี้เด้อพี่น้องลูกชายตัวนี้ ซาโลเล่นี่ลูกชายเพิ่นงามงามนะครับผม อ่ะ แม่ลูกเดี๋ยวสิถามรายละเอียดเพิ่นเพิ่นเปิดไว้เท่าใด
ตัวสีดำ
เปิดไว้เท่าใดแม่ลูก
สี่หมื่นห้า
สี่สิบห้าเนี่ย นี่แม่เพิ่นได้พี่น้องซาโลเล่ ลูกชายเพิ่นเบิ่งแล้วงามสี่สิบห้าเพิ่นเปิดไว้เอาอยู่ตัวหนึง ตัวผู้บ่นั่น เอาตัวแม่คือกัน ตัวแม่คือกันพี่น้องสายบ้านๆครับพี่น้องตัวไล่ๆสายแปดสิบเปิดเท่าใดตัว
สามนาทีนะครับ
สองหมื่นสองหมื่นอ้าวลูกชายเพิ่นมาแล้วโซ่ตัวแล้วงามงาม แม่ลูกลูกผู้งามดีพี่น้องลูก ลูกชายเพิ่น
ว่าแม่สีแดง
โอ้ปลดปลดแล้วปลดแล้วอ่ะ ปลดแล้ว อ่ะ งามอีหลีนะงามอีหลีปานหมูเนาะหน้าตาเพิ่นแม่เพิ่นเอาทบทวนสองหมื่น กับ สี่หมื่นห้าตัวนั้นดิ
สอง
สองหมื่นแปด
หัวทองครับ
โอ้ทองหาเดือนแล้วสองหมื่นแปดพี่น้องตัวมุมๆนะ
ตรงไหนว่าต้องมอง
ส่งให้พ่อสมองสู้โตไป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  ไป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  เอาฝากเบอร์โทรดูกัน
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
เวลาสามนาทีนะครับ
เจ็ดเก้าสอง
เจ็ดเก้าศูนย์
เจ็ดเก้าศูนย์ ห้าห้าหนึ่งแปดพี่น้องห้อย ตั้มมาจาก อำนาจเจริญเพิ่นได้งัวงามมากพี่น้องสายซาโลเล่ลูกบักงามผุดลูกถอยหนี้แล้ว นะครับผมอ่ะผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ตามเบอร์โทรที่เพิ่นฝากไว้เอาขอบคุณหลายๆมัน มันแน่นพี่น้องคือคัก แน่นอีหลีนะครับยางหยากความนะครับผมโอ้ยพี่น้อง อ่ะมาเบิ่งอีกแม่นี่ขออนุญาตครับ แม่แยกลูกบ่
ครับผม
โอ้แม่แยกลูกแม่บักย้ายพี่น้องท้องบ่ฮึ
ยังครับ
ยังอยู่เนาะท้องว่างอยู่พี่น้องต้นโตตะนองตั้งตรงขาหน้าสูงร้อยสี่สิบห้าใดความสูงเพิ่นเบิ่งเครื่องเพิ่นเครื่องดำพี่น้องหางงามหางยาว บามันเลือดสูงพี่น้องบุ้ยหนังหนาซาใหญ่แยกลูกพี่น้องเบิ่งหน้าตาเพิ่นใหญ่งาม ต้นโตดีอีหลีพี่น้องโอ้ยงามอีหลี อ่าพี่น้องเบิ่งเอาน้ำไตงามงามน้ำไตเพิ่นนะครับ น้ำไตงามดีต้นโตดี สีสันดีพี่น้องเพิ่นเปิดเท่าไหร่มาฟังราคาเปิดเท่าไหร่ฮึ สี่สิบห้า อุ้ยราคาพอต่อรองพี่น้องสี่สิบห้า พอต่อรองอีหลีพี่น้องมันโตใหญ่ราคาสี่สิบห้า ราคาเป็นราคาเนื้อเลยแต่ว่ามันเป็นแม่พันธุ์ใดพี่น้องนมสีเต่าชัดเจนเลยเนาะเอาฝากเบอร์โทรในบัตร
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
เจ็ดเก้าหนึ่ง
เจ็ดเก้าหนึ่ง
สี่แปดศูนย์สี่
สี่แปดศูนย์สี่ห้อย
หอยน็อตพนมไพรครับ
ห้อยน็อตพนมไพรใดมาตัวบักใหญ่พี่น้องงามงามอ่ะขอบคุณหลายๆมัน ห้อยน็อตผู้เก่าดิตัวนี้โอ้ยจำบ่ได้เพิ่นหัวหน้าดีแล้วขอบคุณหลายๆลูกมันมัน อ่ะมาเบิ่งเมสวัสดีครับขออนุญาต เมสาวน้อยลูกผู้ใดคือ ลูก เค เอฟ สามหนึ่งต้นโตยาวครับพี่น้องเบิ่งน้ำไต น้ำไตงามงามพี่น้องโอ้ย เค เอฟ สามหนึ่งงามดีสีสันโตยาวอาลาดพี่น้องเนื้อหนังดีหนังหนาสายใหญ่หนังดุย่นเนาะ เปิดเท่าไหร่
เปิดไป สี่สิบเก้าครับ
สี่สิบเก้าโอ้ยเป็นตาเอาไปเป็นพ่อแม่ขอกแม่ขายพี่น้องมันงาม ลูกมีเรามีก่อนะลูกพ่อดังเนาะ งามดีพี่น้อง สี่สิบเก้าเนาะสี่สิบเก้าเป็นเปิดไว้เอาฝากเบอร์โทรนี่ลูก
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
หนึ่งศูนย์หก
หนึ่งศูนย์หก
สามสองศูนย์ศูนย์
สามสองศูนย์ศูนย์มาจาก
สามารถ
อาสามารถร้อยเอ็ดพี่น้องลูก เค เอฟ สามหนึ่งต้นโตดียาวดีงามดีพี่น้องหนังดีเอาไปเป็นแม่คอกแม่ค่ายได้สบายเลยพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆมันครับผม อย่างต่อหัวมันหลายพี่น้องนะครับผมบรรยากาศก็คือคักแห้งนะครับผม สีผ้าพี่ผ้าน้องเบิ่งว่ามั่ม สวัสดีครับขออนุญาต แม่สาวหน่อยเนาะลูกผู้ใดครับ
ลูกมันตันครับ
ฮุดตันลูกฮุดตันพี่น้องฮุดตันลูกสาวฮุดตันตั้นตันพี่น้องต้นโตดีหน้าตาสีออกนวลเนี่ยเม็ดกับเปลือกเหนียวพี่น้องสูงร้อย ยี่สิบห้าในความสูงเพิ่นเครื่องดำพี่น้องหางยาวน้ำไตงามพี่น้องเบิ่งต้นโตหน้าตาเบิ่งเต็มโตพี่น้อง เบิ่งเอาได้พี่น้องนะครับเบิ่งเอา มาฟังราคานะเพิ่นบัดเปิดเท่าไหร่ครับ
สามสิบห้าครับ
สามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง แต่งเขาเนาะแต่งเขา
เขาเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วพี่น้องหน้างามงามพี่น้องลูกสาวฮุดตันเปิดไว้สามสิบห้าเนาะ
ครับ
สามสิบห้าพอต่อรองพี่น้องต่อรองได้อีกจังหน่อยเนาะอ่ะฝากเบอร์โทรนะครับบัด
ศูนย์แปดสามสาม
ศูนย์แปดสามสาม
หกสี่ห้า
หกสี่ห้า
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่งพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรจากโพ้นซ้ายร้อยเอ็ดเนาะอ่ะผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ลูกสาวฮุดตันงามเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายได้เลยสามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง อ่ะขอบคุณหลายๆมันครับผม สวัสดีครับขออนุญาต แม่สาวหน่อยเนาะ แม่สาวเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดสามหมื่นสาม
สามสิบสามสามสิบสามพี่น้องโตแดงจึงคืงเลยพี่น้องหนังหนาซาใหญ่ ต้นโตดีน้ำไตงามพี่น้องหางยาวพี่น้อง เครื่องดำ ต้นต้นโตดีพี่น้องสามสิบสามเพิ่นเปิดไว้ราคาพอฟังนะครับผมเพิ่นบ่ได้แต่งเขาแต่ว่างามอยู่พี่น้อง สี่เหลี่ยมดีนะครับผมนี่เป็นงัวนะครับเหลี่ยมจัดเขาเอิ้นเหลี่ยมจัดงามดีนะครับผมสามสิบสามราคาพอฟังราคาเบาราคาพอต่อรองพี่น้อง อ้าวฝากเบอร์โทรหนะครับบัดนี้ ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเดี๋ยวผมสิขอเพิ่นฝากเบอร์โทรไว้พี่น้องตัวงามตัวนี้ท้ายเพิ่นสูงร้อยสามสิบห้าได้ความสูงเพิ่นอ่ะ
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
ศูนย์สอง
ศูนย์สอง
ห้าหนึ่ง
นะ
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
สี่แปด
สี่แปดพี่น้องห้อย
ห้อยคม
คมมาจากไสคือครับร้อยเอ็ดเฮาเนาะสามสิบสามเพิ่นเปิดไว้พี่น้องก็ต่อรองของเพิ่นต่อรองได้อีกเพิ่นว่างามดีเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม ว่างามพี่น้องนะครับผม บรรยากาศคือคักแห้งพี่น้อง แน่นนะครับผมเบิ่งคนมาซื้อมาขายหลายพี่น้องนะครับผมบรรยากาศการซื้อการขายนะครับผม
ดีครับผม
ครับผม ยางมาทางผิดจังน้อยพี่น้องนะครับผมรถกำลังมานะครับผมรถกำลังมารถกำลังมา เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายเพิ่นนะพี่น้อง สวัสดีลูก แม่ลูก ลูกผู้เนาะกำลังกินนมอยู่พี่น้องกำลังกินนมอยู่ตนโตดีลูกชายเพิ่นลูกสาวอ้าแม่เพิ่นสีออก แดงจัดเขาเอิ้นแดงเข็มเนาะแดงเข็มแดงจัดเลยพี่น้องตนโตเพิ่นแต่ว่าลูกชายเพิ่นพี่น้องลูกชายเพิ่นหัวแต่ได้ประมาณเดือนนึงนี่ล่ะ เบิ่งเปิดเท่าไหร่ลูกคมนี่ เปิดเท่าไหร่
สามหมื่นเจ็ดครับ
สองตัวสามหมื่นเจ็ดได้พี่น้องแม่บนแม่หน่อยได้แม่ใหญ่ได้พี่น้องแม่ใหญ่แต่ว่าเป็นแม่บ้านเฮาพี่น้องแต่ว่าลูกเพิ่นงามลูกชายนะครับสามหมื่นเจ็ดเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเพิ่นโตดีงามดีเบิ่งแม่เพิ่นเบิ่งรอบโตพี่น้องเนี่ยลูกเพิ่นกำลังกินนมเลยนะครับผม สองโตสามสิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้ราคางัวนะครับผม ต่อรองได้อยู่เนาะลูกเนาะต่อรองได้อยู่ผู้ใดสนใจนะครับผมลูกชายงามอ่ะฝากเบอร์โทรในลูก
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์หกเจ็ด
ศูนย์หกเจ็ด
ห้าศูนย์ห้าเก้า
ห้าศูนย์ห้าเก้ามาจากไสลูก สี่สิบเจ็ดเนาะแม่ลูกลูกผู้สามสิบ
สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเอาขอบคุณหลายๆมัน อ่ายังต่อพี่น้อง นี่คือบรรยากาศการซื้อการขายวัวควายที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางคือคักพี่น้องเบิ่งบรรยากาศแล้วคือคัก อ่ะย่างมาทางพี่พี่น้อง คือคักพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ บ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมารอชม นะครับผมที่ตลาด นะครับผมมีงัวมีควายหลายแต่ว่ามื้อนี้มาสายงัวบ้านสว่างงัวงามนะครับผม อ่าสิพาเบิ่งงัวงามนะครับผมพี่น้องเอามาเบิ่ง อย่างชมงัวงามหลากหลายพี่น้องหลากหลายสายพันธุ์สายหู สายอ่าซาโลเล่ โอ้ซาโลเล่ตัวนี้ก็มาโผดเลยแม่ลูก สายซาโลเล่เปิดเท่าไหร่ครับคมนี่ ห้าสิบเจ็ด เบิ่งลูกไส้ลูกไส้เด้เนาะ ลูกไส้เพิ่นปานหมูพี่น้องเบ้ยเบิ่งหน้าตาเบิ่งสายซาโลเล่ห้าสิบเจ็ดซ้ำนี่พี่น้อง ห้าสิบเจ็ดพี่น้องนี่ลูกไส้เพิ่นพี่น้อง สายเนื้อพี่น้องแม่ลูกห้าสิบเจ็ดนี่แม่เพิ่น แม่เพิ่นสายเลือดสูงเหรอครับสายโลเล่เลือดสูงนี่ลูกไส้เพิ่นห้าสิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้นะครับผม แม่นี่แหละครับแม่นี่เปิดเท่าไหร่
สามหมื่นครับ
สามหมื่นสายเนื้อเนาะเป็นเปิดในราคาเนื้อสามหมื่นอันนี้เจ้าหาเจ็ดเนาะแม่ลูกสายเนื้อเลยพี่น้องเอาไปขุนสุดยอดเลยตัวผู้ มาจากไสครับ
ยโสเขานี่แหละครับ
บ้านใดมหาชนะชัยเนาะเอาฝากเบอร์โทรหน่อยครับ
โอ้ยพ่อใหญ่บ่ได้
โอ้เพิ่นบ่มีเบอร์โทรบ่เป็นหยังครับ เสียดายเพิ่นมาจากมหาเนาะเพิ่นมาจากมหาเสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทรสายซาโลเล่ห้าสิบเจ็ดแม่ลูกงามพี่น้องพ่อแม่เพิ่นสายเลือดสูงนี่ลูกชายเพิ่นงามดีเอาขอบคุณหลายๆมันครับผม อย่างต่อพี่น้องครับผม มาเบิ่งงัวงามบาดนี้พี่น้อง งัวงามงามงามงัวเพิ่นพี่น้อง เออขออนุญาตมาเบิ่งงัวงามน้ำเพิ่นบาดนี้พี่น้อง ใส่ก่อน แม่สาว งามงามสายหูพี่น้องสายหูกระทบเปิดเท่าไหร่ครับแม่นี่ ห้าสิบห้าโอ้ยแม่สาวงามพี่น้องเบิ่งน้ำไตต้นโตเพิ่น สูงร้อยสี่สิบได้ความสูงเพิ่นงามดีเพิ่นได้มาสามตัวมีแต่แม่งามเนาะ อ่าแม่นี่เด้
แม่นี่ สอง
สี่สิบสอง แม่สุดท้าย ห้าหมื่นทองบ่
นั่งครับ
ยังอยู่บ่โอ้แต่ใหญ่เนาะใหญ่แม่สาวใหญ่ตัวนั้นพี่น้อง สูสีกันเพิ่นเลี้ยงสายหูกระทบมีแต่ต้มงามพี่น้องอ้าวไล่ไม่ห้าหมื่น สี่สอง
ห้าห้า
ห้าห้าบุ้ยพี่น้องต้นนี้งามหนังหนาซาใหญ่ดีต้นโตดีอนาคตดีเอาไปใส่พอบามันนี่รับรองเลยเนาะงามเลยสีสันดี
ว่าจันเขาสองปีแล้ว
บ่กำลังเนาะกำลังสีได้การกำลังสีผสมนะครับผม
ฟันบ่หลวง
ฟันบันหลวงอยู่มันต้นโตใหญ่สูงร้อยสี่สิบห้าในความสูงเพิ่นพี่น้องทั้งสามโตเลยสูสีกันพี่น้องเบิ่งได้แต่หัวเบิ่งได้แต่ทั้งหนามันแต่ว่างามแล้วรับประกันความงามหัวเพิ่น บันยังก็คือเพิ่นบันคได้ใหญ่เพิ่นได้มาห้อยอ่าเดี๋ยวฟัง
ไม่ร้อน
เฮ้
ห้อยนาย
ห้อยนายห้อยนายห้อยนายบันคได้ใหญ่เพิ่นได้มา อันไอ้สังเห็นเพิ่นแล้วอยู่ทางพุ่น อันเพิ่นมาแต่ละมือคือโพดไอ้สัง <laughs> เสียงเพิ่นโอ้ยสุดยอด สามตัวพี่น้องบ้านคได้ใหญ่ตำบลคได้ใหญ่เฮานี่ใกล้ๆบ้านสมหวังชาแนลเลยเพิ่นได้มาอ้าวฝากเบอร์โทรบ้านห้อยนาย
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
หนึ่งห้าสอง
หนึ่งห้าสอง
ห้าสอง
ห้าสอง
หกสอง
หกสองห้อยนายบักคได้ใหญ่ได้มาสามแม่บักใหญ่พี่น้องห้าสิบสี่สองบ่ห้าห้าโอ้ยพี่น้องอ่ะขอบคุณหลายๆหมานเด้อ อ่ะขออนุญาตเพิ่นทายทั้งหลังให้เบิ่งพี่น้องงามงามนี่ว่าเพิ่นสามตัวมีแต่ตัวงามพี่น้อง งามเบิดสุดโตนะครับผมงาม <laughs> ตอกลึกโพดบ่ <laughs> งามดีกว่าเพิ่นพี่น้อง ตัวนี้สี่สิบสองเออตัวนี้ห้าสิบพี่น้องแม่บักใหญ่ตัวนี้สี่สิบสองก็ใหญ่คือกันพี่น้องตัวนั้นห้าสิบห้าของเพิ่นผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้นะครับผม อ่ะย่างต่อพี่น้อง บ้านสมหวังวัวงามพาพี่พาน้องมาเลาะชมตลาดงัวที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางก็ได้ประมาณหนึ่งพี่น้องผู้ใดสนใจตัวใดก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้กับนายฮ้อยได้นะครับผม ก่อนซื้อก่อนขายสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้พี่น้องเด้อเพราะว่างัวแต่ละตัวรายละเอียดต่างกันพี่น้องก็ให้สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเอาฝากบ้านสมหวังวัวงามขอฝากพี่ฝากน้องอีกครั้งหนึ่งซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องไม้พี่น้องซอยกันนะครับผมก็ขอบคุณที่ผ่านมา พ่อแม่พี่น้องให้การสนับสนุนแฟนคลับแฟนเพจนะครับในการ กดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างวัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยด้วยเบิดหนีเบิดสินน้ำกันสำหรับมื้อคลิปนี้บ้านสว่างวัวงามขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ